คนเกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก พระโหราจารย์ท่านเล่าเรียนและจำสืบๆกันมา ชายหรือหญิงใดเกิดปีมะเส็ง เป็นธาตุไฟ ชนสาเป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นโพธิ์หรือต้นรัง ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง สิริตกอยู่ที่ท้องพรหม ศุกร์เป็นปาก มักเจรจาพาที โอ้อวดคุยโม้ ถือความมั่งมีศรีสุข ความร่ำรวยของตนหรือของพี่น้องของตนให้คนอื่นฟัง ทั้งๆที่บางเรื่องไร้สาระ บางครั้งเจรจาในทางมักมากในกามคุณ เป็นชายมักเจ้าชู้ เป็นหญิงมักอาภัพคู่ครอง อาทิตย์เป็นใจ ท่านว่าใจร้อนรน อารมณ์รุนแรง โกรธง่ายโดยไม่มีเหตุผล มักมีทิฐิมานะ ทะนงตัวมาก ทำบุญกับใครๆมักทวงบุญคุณ แต่มักมีปมด้อย พลาดท่าเสียทีเพศตรงข้ามเสมอ และไม่เข็ดหลาบ พระพุธเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในกามารมณ์ เป็นชาย ท่านว่าผู้นั้นมักผิดลูกเมียท่าน ไม่สู้จะคำนึงถึงศีลธรรมเลย เป็นหญิงมักอาภัพผัว หาได้ไม่ดี หาดีก็ไม่ได้ พระเสาร์กับพระจันทร์เป็นมือ ท่านว่ามักทำงานรวดเร็วร้อนรน แต่จะทำอะไรอะไรได้ดีนับว่าเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่ง เป็นชายมักปากว่ามือถึง มีเสน่ห์น่ารักน่าสงสาร เป็นหญิงมักใจง่ายเชื่อคารมเพศตรงข้ามโดยขาดเหตุผล พระอังคารกับพระพฤหัสบดีเป็นเท้า ท่านว่าเกิดที่นี่มักไปตั้งถิ่นฐานบ้านช่องได้ดีที่อื่น ชอบเร่ร่อน เป็นชายมักโยกย้ายซัดเซพเนจรได้ดี เป็นหญิงมักตามคู่ครองจนสุขภาพเสื่อมโทรม เมื่อเด็กจะได้รับความลำบาก จะได้ดีมีสุขเมื่อวัยชรา ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง ถ้าเกิดในเวลากลางคืนไม่ดีเลย จะเหนื่อยกายลำบากใจ เพราะการทำมาหาเลี้ยงตัว ถ้าเกิดในเวลากลางวันจะดี แต่มักมีคนมารบกวนรังแกหาความเดือดร้อนมาให้เสมอๆ ได้เมื่อพระภูริทัตลามารดาจากเมืองนาคามาจำศีลอยู่ที่จอมปลวก มีนายอารัมพายมานำตัวไป ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ท่านผู้เกิดปีนี้ ถ้าจะออกแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ให้ไปบอกกล่าวกับไม้โพธิ์หรือไม้รัง ที่มีมิ่งขวัญสิงอยู่นั้น จะได้สมปรารถนาและอยู่ร่มเย็นเป็นสุข